สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาฝึกเขียนพยัญชนะไทยไปพร้อมๆกับคุณครูเอ๋นะคะ แล้วเราก็จะมาฝึกอ่านไปพร้อมกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เด็กๆเตรียมกระดาษดินสอ ยางลบมาไว้ให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนตามคุณครูกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูเอ๋จะสอนสระอาเด็กๆค่ะ เขียนแบบนี้นะคะเด็กๆสระ อา เด็กๆลองเขียนตามคุณครูนะคะสระอา วันนี้คุณครูมีคำพยัญชนะไทยมาเขียนรวมกับสระอา เดี๋ยวเรามาเขียนพร้อมๆกัน แล้วก็มาอ่านพร้อมๆกันนะคะ คำแรกเลย ก อา กาค่ะ เด็กๆลองเขียนตามคุณครูนะคะ ก อากา คำต่อไปนะคะ ป อา ปาค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่า ว อา วา ว อา วา และคำสุดท้ายนะคะคำสุดท้ายในวันนี้ ทอ อา ทาค่ะเด็กๆ ไหนใครเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ก อากา ป อา ปา ว อาวา ทอ อา ทา ใครที่เขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปคู่กับผลงานของตนเองนะคะ แล้วถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูที่ไลน์กลุ่มนะคะ เดี๋ยวครูเอ๋จะรอดูผลงานของเด็กๆนะคะ